ป๊าปี้
สวัสดีค่ะ
Good morning ค่ะ เช้าวันที่ 4 ของเรา วันนี้เราจะเดินทางไปที่
The Making of Harry Potter.
The Making of Harry Potter เรากำลังจะนั่งตัวยามาโนเตะไลน์นะคะ จากอุเอโนะไปอิเคบุคุโระแล้วก็ต่ออีกสายหนึ่ง ไปกันดีกว่า Let's go ถึงสถานีโทชิมะเอ็นแล้ว ถ้าเจอรถไฟสีแดงเขียนโทชิมะเอ็นมาถึงแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ตู้โทรศัพท์ feeling เป็นการต้อนรับเบาๆว่าถึงแล้ว ได้ยินเสียงเพลงไหมปะปี
ใช่
แบบปลุกใจมากว่าให้เรา
พี่กำลังมองตู้กดน้ำอยู่ <laughs> กดน้ำทุกที่ที่มีตู้
เขาบอกมันเดินใกล้ๆอ่ะ จริงๆหลายคนเขาก็มารีวิวแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไม่เคยมาเนาะเราก็ตื่นเต้น
ที่ญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับไม่ต้องใช้รถเข็นมากๆเลยนะก็คือเรามีทางลาดแล้วก็มีทางลาดสำรองไว้ด้วย
<laughs> ทางลาดหนึ่งกับทางลาดสองเผื่ออันนี้ฉันไม่พอไปใช้อันนู้น
<laughs> ใช่ <laughs> มันไม่ต่างกันเลย
<laughs> ป้ายทางออกเขียนเลยนะคะว่า ข้างบนนี้ ตรงไป ออกสถานีแล้วก็ตรงไปเลย ดึงดึงดูดึงดึงดึง ดึง ดึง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 ถูกปะถูกน้อยปะตรงไปกันเลยค่ะเดี๋ยวรอบนี้แหละ ถึงข้างในแล้วนะคะ The Making of Harry Potter ค่ะ Warner Brothers Studio ทัวร์โตเกียว เราซื้อตั๋วมาไว้แล้ว รอบบ่ายสามเนี่ย พอดีเลยบ่ายสามเดี๋ยวเปิด ticket ก่อน กดซื้อจาก KKday มา ทุกคนเราถึงแล้วโอ้ข้างบนนี่ก็เจอมังกรเลยเฮ้ยบ้าจริง เข้ามาเขาก็จะมีdigital guide นะคะ ก็สามารถซื้อได้ พามาดูแผนที่ดีกว่า
เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ เราเข้ามาตอนรอบบ่ายสามนะคะ ก็มีทัวร์ตอนรอบบ่ายสามครึ่ง
No.
ป่ะไปเลยโก้
ว้าวนะ ฮานะเห็นใครไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ ว้าว ใหญ่มาก นี่นะห้องอาหารโน ฮะ
สวยมาก
สวย เราค่อยออกมาซื้อก็ได้ค่ะ เราเข้าไปเลยไหม
ไปเลย
Let's go
一人ですか？
นะนะโชว์ให้เขาดูด้วยค่ะ ticket ของหนู
あ、OK, thank you.
โอเค ค่ะ thank you
โอเคเอา ticket 5ปีมา ขอบคุณค่ะ นะตื่นเต้นไหม อันนั้นกลัวไหม อันนั้นไม่กลัว
เก่งมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
Harry Potter
ตอนนี้เราอยู่ใน The Warner Brother ค่ะ The Making of Harry Potter เรามาดู Harry Potter กันว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะบ๊ายบาย ดูสิคะแกงเป็นสี
น้องถ่ายไปรอบๆนะหมุนไปรอบ
อุ้ย ตีตี จะอยู่ที่แคนทีนนะคะ
แคนทีนของใครคะ Harry Potter เนาะ
ทำไมแฮร์รี่พอตเตอร์เต็มอ่ะ
Harry Potter เขาเป็นพ่อมดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในนี่โรงอาหารของฮอกวอตส์ค่ะ นี่ อันนี้เป็นห้องที่ทุกคนเขาใช้กินข้าวกันค่ะ แล้วหิวข้าวหรือยัง
ยัง
โอ้บันไดมันขยับได้เหรอเห็นไหม ว้าว เราอยู่ในฮอกวอตส์แล้วค่ะเห็นไหม
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เพราะเขาปิดทางไม่ให้ขึ้นค่ะเดี๋ยวมันตก เขากลัวน้องตกลงมา อันไหนดี ฉากหลังไหนดี อันนี้ไหมสีฟ้าไหม อันนี้ไหม เย้ <laughs> ดาวน์โหลด QR code สำหรับถ่ายรูปในนี้ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็นำ QR code ของเรามาสแกน ที่ station ตรงนี้ได้เลย อยากได้พื้นหลังแบบไหน ก็สามารถไปสแกนได้ A ถึง E นะคะ นับไปเลย ไปยืนเลย ไปยืนเลย ไปยืนแล้ว เห็นไหม เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองป่ะ ไม่เห็น ตัวเล็กเกินไป
เย้ นานะหาเจอ
<laughs>
ไออีกรอบหนึ่ง
ได้เลย น่ารักจังเลย เฮลีเฮลีเฮลีหาเฮลีเฮลี มาดูเบื้องหลังของพ่อกับลูกเขา
ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ไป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  Explorer the Gryffindor Common Room นี่ไง เป็นห้องของ Gryffindor ค่ะ ว้าว
นอนเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ทำให้นอนเรียบร้อยเลย เป็นห้องนอนของ Gryffindor
ทำไมอ่ะ
ไปดูห้องของนี่ไหมสลิธีรินไหม ตรงนี้เป็นห้องของสลิธีริน ว้าว ห้องของสลิธีรินค่ะ นะไป เราจะมาเล่นควิดดิชกันโอเคไหมน่าจะเป็นผู้ชมโอเคป่ะ ไปเข้ามากัน มาเดี๋ยวเราจะเป็นกริฟฟินดอร์ค่ะ รอบแรกก็ต้องแยกกันแยกกันเย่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 ดีใจมากๆเลยเย่ดีใจมากๆไหนลองแรกดิเย่ เย่กันเย่ลองบูดิบู
The quaffle is released and the game begins! He's got the snitch! Harry Potter receives 150 points for catching the snitch.
Gryffindor wins!
Expecto Patronum
Patronum
พ่อนำ
Expecto อุ้ยมาตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไร Yeah
Yeah Expecto Patronum
ขึ้นไปข้างในขึ้นไปข้างในอีก
เฮ้ย
หมุนหมุนหมุน
Patronum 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 Patronum
มาแล้ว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  ตัวอะไรอ่ะแมวเหรอ
เป็นแมว
<laughs> ไป
เรากลับเข้ามากิน อาหารที่คาเฟ่กันนะคะ ว้าวน่ารักจังบรรยากาศน่ารักมากเลยเนาะ ร้อนไปนิดนึง
ต้องมาตอนแบบ winter นะ
ใช่ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง มาชิลกันในห้องนี้ต่อก่อน หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ตอนอธิบายหน่อยข้างบนคืออะไร ฟองมันคืออะไร
ข้างบนมันเหมือนวิปคาราเมล
นะฮะ
วิปคาราเมลแล้วข้างล่างมันเป็นซ่าซ่า ซ่าซ่าเย็นเย็น ชิมไหม
น้ำอ้อย
เออน้ำอ้อยไม่ถึง
สวัสดีค่ะวันนี้น้องกินกับพเจเวลค่ะ
อร่อยไหมคะเดี๋ยวลองชิมซิ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติหวาน
หวานใช่ไหมแม่บอกแล้วมันหวาน
เปรี้ยว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไหนโชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วโชว์แก้ว
นะครับพี่ถ่ายรูปให้นะถ่ายรูปนะ
เฮ้ไป อารมณ์ดีแล้ว กลับมา recover แล้ว ว้าวบ้านของแฮร์รี่ค่ะ
อันนี้ห้ามอะไร
ห้ามเข้าค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
อันนี้ก็อะไร
อันนี้เป็นห้องนอนของแฮร์รี่ค่ะ
ที่ไม่สบาย
เพราะว่าแฮร์รี่อ่ะได้อยู่ในห้องนอนที่ไม่สะอาดเลยนะเราดูห้องครัวไหม เขาดูห้องครัวไหมคะ โอ้โหนี่อาหารใครอยากกินแล้วเธอไว้หมดเลยเนี่ย
ทำไม มันกินกับเธอ
บ้านของลุงเวอร์นอนและป้าแพททูเนียนะคะ
จับได้ปะ
จับไม่ได้ค่ะมันสกปรกมันเลอะมือ ว้าว อันนี้เป็นจดหมายค่ะจดหมายที่เขาส่งมาให้แฮร์รี่ค่ะเยอะมากเลย บอกว่าให้แฮร์รี่
แฮร์รี่เยอะๆเพราะอะไร
เพราะว่าแฮร์รี่อ่ะยังไม่ได้เปิดอ่านสักทีค่ะทางโรงเรียนเลยส่งจดหมายมาเยอะมาก
งานของแฮร์รี่
ใช่เขานอนอยู่ใต้ นี่ค่ะอยู่ใต้หลังคาเลยค่ะผ้านอนเก่าๆชุดห้องเก่าๆนี่โอ้นี่มัน night bus นี่นา ว้าว แพลตฟอร์ม 9/3/4 ค่ะ เราเข้าไปกันเถอะอันนี้เป็นสถานีรถไฟ Through the wall โอ้นารถไฟ น่า
ไป
ตกใจว่าอะไรอ่ะ
กรอบไว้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 
พาน้องไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า เราอยู่ในรถไฟใช่ไหมคะ กินตุ๋ยมากรถไฟ อันนี้ห้องของแฮร์รี่กับรอนที่เจอกันครั้งแรกนะ ขนมเยอะมาก แล้วก็นี่คือห้องของมัลฟอย ที่มัลฟอยอยู่ อ๋อ นี่มันใครนะจินนี่หรือเปล่า ชุนชุน นี่มันแฮร์รี่ มีเฮดวิกด้วย แค่รู้น่ะ
น้องขาน้องจะเดินแบบนี้จับมือจับมือ ค่อยเดินไปค่อยเดินไป
เหมือนค่อยเห็นการเดินทางของแฮร์รี่เลย เพราะว่านี่ไงที่มีผู้เสพความตายอยู่ข้างนอกรถไฟ น่ารัก <laughs> น่าทำท่าน่ารัก
Magic is might ไม่รู้
ผงฟลู
Tree of Magic
อ๋อกระทรวงเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์
ใช่ไหม
การสร้างสีหนังนะคะ เขาต้องมีฉากด้านหลังก่อน
เบาๆนะเบาๆนะ
แล้วก็มีเป็นคนเข้ามา อ๋อ เป็นคนเข้ามา แล้วก็เป็นตัวอะไร นิฟเลอร์เข้ามาด้วย
ขอสั่งเบาๆนะ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบาย สู้เซมา กลับกันดีกว่า ยังไม่หยุดร้องเพลง เสียงดุ ร้องเพลงอะไร รถไฟน่ารักมากรถไฟที่ไป ในกินของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีของคุมธีมด้วย อยู่นาโตะนะคะสาขาอุเอโนะแล้วก็เจ้าหมวยหลับครับ เห็นไหมเห็นไหม ว้าวน่ากินมากเลยใช่
ไม่รู้เลย
ป๊อปปี้ค่ะเป็นฮิซึมาบูชินะของป๊อปปี้เลย
กินแล้วนะ ร้อนๆเลย
อร่อยไหม เย้ เมื่อกี้อุซาโตโตะเสร็จแล้วก็ กินซูชิโร่ต่อเพราะลูกกินได้
ข้างหลังน้ำต้ม
น้ำต้ม
น้ำมาใช้
น้องเจาะเองไหมคะ
ทำไม น้ำต้มอ่ะ
เด้ เอาเลย โอเค กินเลย หัวเราะหัวเราะตลกมาก
อ่ะนะนะนะ อุ้ย น้ำปีทำไร
ดงกี ให้เป็นลิงก่อนไหมคะลิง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  หนัง เกือบหลับ โอ้ยกินเก่งกว่าเรา
นัด
ดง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 กี ดงกี
เออเช่นคนอื่น
ดัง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 กีดังดังดังกี
แต่นั้นดูแลหมามีด้วย
น้องกี กินน้ำกันเติมพลังเติมพลัง
น้องกี
น้องกี